รีวิวฝ้าจางลงใน สาม สัปดาห์จากเคสฝ้าหนาเคยเลเซอร์มา เคสนี้นะคะมาไกลจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ ขอบคุณเคสนี้มากๆนะคะที่ให้การอนุญาตเกดมารีวิวได้ แล้วก็มีข้อความดีๆส่งถึงกันว่าตอนนี้เนี่ยฝ้าจางลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจากแรกเริ่มที่เป็นฝ้าค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ขยายวงกว้างด้วยวันนี้นะคะเกดขอมาเล่าก่อนว่าที่มามาได้อย่างไร แล้วก็วิธีการเนี่ยเราแนะนำอะไรไปบ้างเพื่อแบ่งปันกับเคสอื่นๆนะคะที่เกิดปัญหาคล้ายคลึงกันค่ะ ค่ะกับเคสนี้มาปรึกษาครั้งแรก สิบสาม ธันวาปีที่แล้ว จากที่ว่าอาตอนแรกอธิบายมาว่าฝ้าที่เคยเป็นก็คือเป็นลางๆก่อนเป็นจางๆ แต่หลังจากนั้นประมาณหนึ่งปีที่ไปรักษามาหลายวิธี ฝ้ากับขยายวงกว้างขึ้น และถ่ายรูปมาให้ดูด้วยว่าฝ้าที่เกิดก็คือไล่เลยตั้งแต่บริเวณท้ายๆหางตาตรงนี้นะคะ ลงมาโหนกแก้มลงมาบริเวณแถวแก้มตรงนี้ด้วย กินวงกว้างประมาณนี้ค่ะ ทั้งสองข้าง ทีนี้ลูกค้าบอกว่าสิ่งที่เคยทำก็คือไปเลเซอร์มาหลายครั้ง ไป พี อาร์ พี มาโดยที่ทำแบบนี้มาตลอด ไม่ทราบว่าทำอะไรผิดวิธีไปหรือไม่ ทำไมฝ้าตอนนี้เต็มใบหน้าเลย สิ่งที่เราแนะนำนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตัดสินใจไปเลเซอร์ไปแล้ว ต้องรู้อย่างหนึ่งว่าหลังจากที่เราเลเซอร์ การดูแลต้องสำคัญมากๆ ใส่ใจมากๆเราต้องเลี่ยงแดด เลี่ยงในเรื่องของแสงไฟ ยู วี ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟจากมือถือ อ่า แสงไฟนีออน ไอร้อนด้วย ทุกสิ่งอย่างตรงนี้ส่งผลกับฝ้าได้ เพราะฝ้าเนี่ยเป็นแล้วไม่หายขาด การเลเซอร์ก็สามารถทำให้เนี่ยเห็นผลฉับไวตอนนั้น แต่หลังจากนั้นการดูแลถ้าเราดูแลไม่ดีพอ ยังโดนแสง ยู วี อยู่ การกันแดดไม่ดีฝ้ามันก็กลับขึ้นมาได้ และก็ยังสามารถจะกลับขึ้นมาเยอะกว่าเดิมได้ด้วย กับเคสนี้เช่นกันนะคะ ที่อธิบายเราว่าฝ้ามันกินวงกว้างเลยและเข้มด้วย สิ่งที่เราแนะนำไปข้อแรกค่ะ ก็คืองดเลยทุกวิธีที่ทำให้ผิวบาง กัดลอกหรือวิธีที่รุนแรงทำให้ผิวเราบางลงมันจะไวต่อแสง และทำให้ฝ้าที่มีมันเข้มขึ้นมาอีกได้ วิธีที่ไปกัดลอกหรือทำให้ผิวบางหลายๆวิธีนะคะ เช่นไม่แนะนำให้ไปขัดไปสครับหรือไปเรื่องของไปพอกสิ่งที่เราไม่รู้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันมีมากมาย บางทีเนี่ยช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยเก็บตัวบ้าง work from home หรือว่าอยู่ในบ้านบ่อยขึ้น เราอาจจะว่างมากขึ้น หลายคนก็ไปหยิบจับอะไรต่างๆนานามาสครับผิวนะคะ มาขัดขัดผิว ซึ่งตรงนี้เนี่ยเกดจะแนะนำหลายๆคนเลยที่เป็นฝ้าไม่เอาไม่ขัด เพราะเนื่องจากว่าคุณขัดมากๆเข้าผิวคุณจะแห้ง หน้าแห้งลงฝ้ามันก็ชัดขึ้น และที่สำคัญส่วนผสมที่คุณเอามาขัดผิวหรือว่ามันพอกผิวเนี่ยหลายอย่างกัดลอกค่ะ หลายอย่างไม่เหมาะกับผิวของเรา เช่นอะไรบ้าง หลายคนที่มาปรึกษาใช้ใช้เท้าบ้าง ใช้ของที่ค่อนข้างจะแสบกัดลอกมะนาวก็มี ซึ่งมะนาวเนี่ยถ้าเกิดว่านำมาพอกผิวกรดในมะนาวนะคะ ถือว่าเป็นกรดที่ทำให้เกิดผื่นดำได้ ฝ้าคุณจะดำแล้วก็เข้มขึ้นด้วย นอกเหนือจากมะนาวตระกูลคล้ายกัน เช่นมะกรูด ของอะไรเปรี้ยวๆแบบนี้มาพอกหน้า หน้าก็คล้ำเช่นกันค่ะ ไม่แนะนำ ซึ่งถ้าพอกเสร็จแล้วล้างไม่สะอาดยิ่งไปกันใหญ่ไปโดนแสง ยู วี นี่กระตุ้นดำปืดเลย ไม่แนะนำนะคะกับข้อที่สองที่ลูกค้าถามมาก็คือสนใจที่เกดเคยทำคลิปแนะนำว่าสมุนไพรจีนอะไรที่กินแล้วช่วยเรื่องของอ่าฮอร์โมนเลือดลมให้มันดีขึ้น เพราะว่าเกรงว่าจะเลือดลมไม่ดีด้วยหรือเปล่าจะกินควบคู่กัน เกดก็เลยจะมาแนะนำในคลิปนี้ด้วย สมุนไพรที่เกดแนะนำไปนะคะ ก็คือจะเป็นสมุนไพรที่ช่วยเรื่องของให้เลือดลมไหลเวียนดี เหมาะสำหรับคนที่เลือดไม่ค่อยดี มีปัญหาในเรื่องของฝ้าเลือด หรือว่าฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่ใส่เข้าไปมีพุทราจีน เขาขี้นะคะ และเกดก็ให้เพิ่มเข้าไปในเรื่องของเก๊กฮวย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบางทีร้อนในได้ เพิ่มเก๊กฮวยเข้าไป และที่สำคัญไม่ใส่น้ำตาล จะเน้นย้ำเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะทำให้ผิวเราอักเสบขึ้น แล้วก็ไม่ส่งผลดี ลดหวานได้ดีที่สุดต้านโรคด้วย ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง ส่วนส่วนผสมเนี่ยจะใส่ยังไง ลูกค้าถามมาเช่นกัน พุทราจีน ถ้าเราเลือกมาเป็นลูกใหญ่ๆ ซื้อมาลูกใหญ่เม็ดใหญ่ ก็ใส่ไปประมาณ สี่ห้า ลูก รวมไปถึงตัวที่เป็นเก๋ากี้นะคะ ก็คือเม็ดแดงๆ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าโกจิเบอรี่ ตัวนี้ช่วยบำรุงสายตาด้วย แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในเรื่องการระบบไหลเวียนเลือดให้ดี อันนี้ก็ดีมากๆ นอกเหนือจากที่เอามาต้มน้ำสมุนไพรได้ เรากินเปล่าๆก็ยังได้ด้วย หรือว่าใส่ในน้ำซุป น้ำแกง เวลาทำซุปกระดูกหมู หรือว่าทำน้ำแกงจืด พวกนี้ก็คือใส่เข้าไปได้นะคะอ่าเกากี้แล้วก็หยิบมาสักหยิบมือหนึ่งใส่ลงไป รวมถึงเก๊กฮวยด้วยเช่นกัน ทีนี้วิธีการพอใส่ในกาแล้วใส่น้ำร้อนเดือดๆค่ะ หรือเอาไปต้มก็ได้ ต้มแล้วก็ดื่มแทนน้ำทั้งวันอ่าการดื่มพวกนี้ไม่ได้ส่งผลเสียให้ร่างกาย เราสามารถจิบดื่มแทนน้ำได้ตลอดวัน แต่ทีนี้เนี่ยผลของมันมันไม่ได้ปุบปับนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ยา ไม่ได้เกิดผลว่ากินปุ๊บหายปั๊บ หรือกินปุ๊บดีเลย ต้องใช้เวลาเช่นกัน แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นสมุนไพรที่ดีที่เสริมเข้ามา ทำให้เลือดลมเราไหลเวียนดีขึ้น ก็จะช่วยเรื่องฝ้าได้ และข้อที่สามที่เกดแนะนำลูกค้าไปก็คือช่วงนี้ต้องพยายามเลี่ยงในเรื่องของแสงแดดในเมื่อฝ้ามันขึ้นมาเต็มแล้วแสดงว่าผิวที่มีอยู่เนี่ยผิวบางมากต้องเลี่ยงเรื่องแดดเลี่ยงเรื่อง ยู วี ที่เป็นแสงสีฟ้าที่คุณใช้อยู่ทุกวันจากมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีทั้งหลายและก็เลี่ยงจากไอร้อนนะคะหน้าเตาเพื่ออยู่บ้านบางคนก็ทำกับข้าวด้วยหรือว่ามีการอบขนมมีการผัดกับข้าวเปิดหม้อข้าวมาอ่าร้อนๆไอปะทะหน้าแบบนี้หรือบางคนมีบางเคส เปิดเตาไมโครเวฟอันเนี้ยใช้บ่อยมากเตาไมโครเวฟแล้วก็เวฟกันแบบว่า สี่ห้า นาทีค่อนข้างนานแล้วก็เป็นน้ำซุปน้ำร้อนอะไรต่างๆแกงร้อนๆพอเปิดมาเนี่ยไอที่ออกมาพุ่งออกมาร้อนมากพอหน้าเราไปปะทะปึ้งเข้ามาโดนเต็มๆกับฝ้าอันนี้ก็ไม่แนะนำค่ะลองเลี่ยงเลยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะแสงแดดแสง ยู วี จากอุปกรณ์ ไอ ที แล้วก็ไอร้อนก็เป็นเคล็ดลับที่เราแนะนำนะคะกับลูกค้าอุดรธานีท่านนี้ไปและผลที่ได้หลังจาก สิบสาม ธันวาซื้อไปเรียบร้อยกับชุดดูแลฝ้า ก็มารีวิวหลังจากนั้น สาม สัปดาห์และสั่งสินค้าเพิ่มว่าฝ้าจางลงผิวดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้คือเห็นแววแล้วมีแต่ฝ้าเข้มขึ้นขยายวงกว้างขึ้นแต่ตอนนี้เห็นแววที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงชัดเจนเห็นฝ้าที่ลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากๆค่ะที่ส่งรีวิวมาแบบนี้และอะไรบ้างที่ลูกค้าใช้ไปวันนี้เราจะมาแนะนำนะคะกับ สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY ง่ายๆสะดวกและใช้อยู่ที่บ้านดูแลตัวเองได้ สาม ชิ้นนี้เริ่มจากตัวแรกค่ะที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้มี สิบ สารสกัดพรีเมียมที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ แล้วก็ยังช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้น แล้วก็ยังช่วยยกกระชับด้วยด้วย Wrinkle Fill นะคะ จะลดริ้วรอยด้วย ส่วนอาการที่ผิวบางมาแสบแดงมาเขาก็จะมีทั้งอัลลาโทอิน ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ วิตามิน บี สาม บี ห้า ที่ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ตัวเซรั่มจะใช้เช้าเย็น เขาจะเป็นหัว dropper อย่างนี้นะคะ ก็คือกดหัวปั๊มตรงนี้ แล้วก็ดูดเซรั่มขึ้นมาอ่า ทีนี้เวลาเราทา เราทาเช้าเย็น เช้าทาบางๆ แล้วตามด้วยกันแดด ตอนเย็นเกดแนะนำว่าต้องซื้อ cleansing มา ทำความสะอาดผิวก่อนเช็ดกับสำลี ให้ทำความสิ่งสกปรกออกเข้าไปให้หมด ล้างพวกเมคอัพออกไปนะคะ แล้วค่อยล้างหน้า เสร็จปุ๊บล้างหน้าเสร็จคุณก็ทาเซรั่มทั่วใบหน้ารอบแรก รอบสองเนี่ยให้เราทาซ้ำจุดที่เรามีฝ้ามีกระ เช่นลูกค้าท่านนี้เขามีบริเวณนี้นะคะ หางตาไล่ลงมาถึงโหนกแก้มด้านตรงนี้ ก็ต้องทาซ้ำในจุดที่มีตรงนี้ด้วย เพราะอะไร เพราะว่าผิวที่คุณไม่ได้เป็นฝ้ามันจะใสกว่าอยู่แล้ว ขาวกว่าอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณทารอบเดียวแค่ทั่วใบหน้า มันจะเอาไม่อยู่ลดเม็ดสีเมลานินตรงจุดที่เข้มไม่อยู่ จึงต้องทาซ้ำในช่วงก่อนนอนด้วย แนะนำนะคะกับเซรั่มขวดนี้ ถัดมากันแดดจำเป็นมากๆค่ะสำหรับคนที่เป็นฝ้า ไม่เป็นยังไงก็ต้องทา อย่าให้เป็นฝ้าก่อนแล้วค่อยมาถามหากันแดดนะคะ กันแดดคือไอเทมจำเป็นมากๆ นี่เลยค่ะที่เกดแนะนำก็คือ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และก็ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ สิ่งที่เราแนะนำคือวิธีการที่ถูกต้อง ต้องทาให้ถึง สอง ข้อนิ้วในตอนเช้า และทาซ้ำระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมง มันจึงจะเอาแดดอยู่ หรือว่ากำจัดในเรื่องของ ยู วี ต่างๆ ไม่ให้มาโดนผิวเราได้ ก็แนะนำไปกับแบบตัวนี้ มันจะเป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า เมคอัพเบสหน้าใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียมด้วยค่ะ ขนาดใหญ่บึ้ม หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ใช้ได้ทั้งหน้าและตัวอ่าถัดมาอีกก็คือจะเป็นในการล้างหน้า ก็ล้างหน้าได้ดี ไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง จะมีว่านนางคำ ไพล ลิ้นทะเล แล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย ใครที่มีปัญหาฝ้านะคะ คล้ายๆกับเคสนี้หรือว่ามีฝ้ามา แล้วไม่รู้จะทำอย่างไร มันไม่จางสักที ลองกับชุดนี้เลยค่ะ สาม ชิ้นนี้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ สามารถปรึกษาถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Pocket ตรงนี้นะคะ หรือว่าสามารถจะใส่ในคอมเมนต์ที่ YouTube หรือเข้าไปที่ Facebook Page KETHY เคล็ดลับความสวยเนียนใส โดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ